หลักโลหิตบทที่หกสิบเอ็ด สุดโหดเหี้ยมอำมหิต ตั้งเหิงเอี้ยสถานใจอย่างรุนแรงกวนอิมหยกกลับบอกว่าพันธนาการตัวเองไว้ในถ้ำ นับว่าประหลาดพิกลยิ่งหรือข้อสันนิษฐานของตนไม่ถูกต้องนางยังวิปลาสฟั่นเฟือนอยู่แต่จากประกายตาและน้ำคำของนางมิมีร่องรอยวิปลาสเสียสติ นี่ที่แท้เป็นเรื่องราวใดขณะขบคิดร้องโพ่งว่า ข้าพเจ้าไม่เข้าใจกวนอิมหยกช่างหม้อหลังกล่าวว่า ไม่เข้าใจก็ไปเถอะ แต่ท่านบอกว่าท่านใกล้จะตายแล้ว นั่นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้า วาจาไม่ใช่กล่าวเช่นนั้น อย่างนั้นควรกล่าวอย่างไรตั้งเฮงเอี้ยกล่าวเสียงทุ้มหนักสมมุติว่าข้าพเจ้าทราบประวัติความเป็นมาของท่านกวนอิมหยกทวนคำอย่างแตกตื่น เจ้าทราบประวัติความเป็นมาของเรา มิผิดแม้แต่น้อย เจ้าทราบว่าเราเป็นใครเป่าม้วยน้องสาวประมกป้อมไร้ทำทานมีนามว่าช่างหม้อรังกวนอิมหยกช่างหม้อรังเบิกตากลมกว้างกล่าวเสียงสั่นสะท้าน เจ้าที่แท้เป็นใครตั้งเฮงเอี้ยกล่าวยังเฉยชาเพชรฆาตเสื้อเขียว เจ้าทราบประวัติความเป็นมาของเราได้อย่างไร ข้าพเจ้าเคยอาศัยในนาครบุริมมา อ้อ ท่านไฉนพนาการตัวเองอยู่ในที่นี้กวนอิมหยกช่างหม้อรังโขบเขี้ยวเขียวฟันกล่าวว่า เราต้องการสู่สัมปริยภพอย่างสงบตั้งเฮงเอี้ยสถานใจวูบกล่าวว่า สามารถบอกรายละเอียดกับข้าพเจ้าหรือไม่ ฉะไหนต้องบอกแก่เจ้า ทั้งนี้เพราะข้าพเจ้าคิดใคร่ทราบเจ้าไปเถอะอย่าได้เคี่ยวเข็นคนคราใกล้ตายเลย ท่านไม่มุ่งหวังว่าจะมีคนช่วยชีวิตท่านได้กวนอิมหยกกล่าวโดยไม่ขบคิด ไม่ในใต้หล้าไม่มีผู้ใดรั้งชีวิตเราได้ หนักหนาสาหัสปานนั้นจริงๆ หรือเจ้าเป็นแพทย์พยาบาล ข้าพเจ้าไม่จัดเจนวิชานั้น อย่างนั้นที่กล่าวมาอย่าไม่ใช่วาจาไร้สาระไปเสียเถอะ ตังเหิงเอี้ยกล่าวเสียงเย็นชาหากถึงเวลาสมควรไปข้าพเจ้าจะจากไปเองกวนอิมหยกพิมตาหอบหายใจชั่วขณะพอลืมตาขึ้นมาใหม่ประกายตาก็แตกซ่านเลือนสลัวลงมากนัก ตั้งเหิงเอี้ยขบคิดในใจ นางไม่รอดจริงๆแต่ตนหามีเจตนาช่วยชีวิตนางไม่ นางเป็นน้องของมุกป้อมไร้เทียมทานตนเองไม่ฆ่านางก็นับเป็นความกรุณาแล้วกวนอิมหยกบิดกายไปมาอย่างรวดร้าวหลายคาพันกล่าวเสียงเกรี้ยวกราด โปรดถ่ายทอดวาจาเราต่อพี่ชายเราประโยคหนึ่งตั้งเหิงเอี้ยฉุกใจคิดกล่าวถามว่า ถ่ายทอดวาจาใด บอกว่าแม้ตายยังอาฆาตมัน ตั้งเหิงเอี้ยงงงันไปวูบหนึ่งจึงกล่าวว่า เพราะเหตุใดกวนอิมหยกกล่าวอย่างอาฆาตมาดหลาย มันเพราะคิดใครเป็นวีรบุรุษผู้กล้าหาญกับใช้เราเป็นเครื่องมือบัตรพลีสูญเสียน้ำใจของพี่น้องเราแค้นมัน ตั้งหึงเอี้ยฟังว่าวาจาของนางแฝงความหมายลึกล้ำตกลงใจว่าจะสืบสอให้กระจ่างดังนั้นกล่าวว่า พี่ชายท่านถูกยกย่องเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินวาจาของท่านเป็นที่น่าสงสัยนัก เจ้าเพียงแต่ถ่ายทอดวาจาให้กับเราอื่นๆไม่ต้องถามไถ่ แต่ข้าพเจ้ามิอาจไม่ถามไถ่ อืม เจ้าหากสาบานว่าจะฆ่าคนให้กับเราคนหนึ่งเราก็จะบอกแก่เจ้าบัณฑิตเสื้อครามเล้นกายเข้ามาภายในถ้ำโดยไร้ซุ้มเสียงยืนแนบชิดกับผนังถ้ำตั้งเหิงเอี้ยปลายตามองมันวูบหนึ่งจึงกล่าวกับกวนอิมหยก ข้าผู้ใด นักพจจักรวาลเคยได้ยินมาหรือไม่ตั้งเหิงเอี้ยสถานขึ้นอย่างไม่คาดหมายแซงเป็นกล่าวอย่างคุ้นคิด เคยได้ยินมาแต่ทราบไม่ละเอียดนักมันเป็นบุคคลเยี่ยงไร เชกเช่นอสรพิษปราศจากมนุษยธรรม มันมีความแค้นกับท่าน เราอาฆาตมันจนจับจิตเป็นเพราะเหตุใด เจ้าบอกมาก่อนว่ารับปากหรือไม่ตั้งเหิงเอี้ยคมใจแล้วกล่าว ข้าพเจ้าขอรับปากว่าจะฆ่ามัน เจ้าสาบานด้วย ลูกผู้ชายชาตรีมีวาจาเป็นสัจจะยายต้องสาบานให้มากความ ก็ได้จะอย่างไรเราก็ไม่อาจเห็นได้แล้ว มันตอนนี้พำนักในที่ใดกวนอิมหยกช่างหม้อรังกล่าวว่า อยู่ในเทือกเขานี้อาจบางทีเจ้าจะพบในบัดดลแต่ขอเตือนสติเจ้าด้วยมันมีพิษอยู่ตลอดทั่วทางร่าง ข้าพเจ้าหาเกรงกลัวพิษไม่ หวังว่าฟ้าส่งเสริมไปทานคน แต่มันก่อกิ้งเจ้าเร่ทั้งพลังฝีมือไม่ต่ำทราม มิใช่ข้าพเจ้าประโคมโหมตนข้าพเจ้าก็ไม่ต่ำทราม ประเสริฐมากจากฉายาเพชฌฆาตเสื้อเขียวของเจ้า คาดว่าคงไปยอดฝีมือผู้หนึ่ง ตั้งเหิงเอี้ยซักถามว่า โปรดบอกมาว่าท่านจะในพนาการตัวเองในที่นี้ เพราะเราไม่อาจทนรับความทุกข์ทรมานก่อนตายได้ ข้าพเจ้ายังไม่เข้าใจ เท่าพิษนั้นพอเพื่อตอบโต้พี่ชายเรา มันกลับไม่ฆ่าเราแต่ใช้ยาพิษทำร้ายเราจนวิปลาสฟั่นเฟือนในระหว่างที่วิปลาสไม่ว่าเรื่องราวอันชั่วช้าสาวเร็วโหดเหี้ยมอำมหิตใด ล้วนกระทำได้ นี่นับเป็นวิธีการตอบโต้ที่เหี้ยมเกรียมทารุณที่สุด โอ้กวนอิมหยกช่างหม้อรังกล่าวว่า เรามีชีวิตมิสู้ตายไป ในสิบสองชั่วยามของวันหนึ่ง เราจะมีสติแจ่มใสอยู่หนึ่งชั่วยาม นี่นับเป็นวิธีการหนึ่งของฝ่ายตรงข้าม มันต้องการให้เรารู้จักความทรมานคับแค้นรันทด เรายอมก้ำเกินฝืนทน ลอบขบูซัวขโมยยาขจัดพิษของมัน ในหนึ่งชั่วยามที่สติแจ่มใสเราได้ลงมือปฏิบัติการและก่อนที่อาการจะกำเริบใหม่ เราก็สอหาสถานที่อันเร้นลับ พันธนาการตัวเองเพื่อไม่ให้ต้องไปอยู่ในเงื้อมือของมันอีก ตังหึกเอี้ยสูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนาวเหน็บชะตากรรมเยี่ยงนี้กล่าวได้ว่าสยดสยองยิ่งนางเคยเป็นภรรยานักพจน์จักรวาลแต่นางเคยคิดใคร่ฆ่ามันบัดนี้มันก็ตอบโต้โดยวิธีการเช่นนี้จึงกล่าวว่า ท่านได้ยาขจัดแล้วหรือไม่ ได้มาแล้วแต่ชีวิตของเราก็จะยุติแต่เพียงนี้ เพราะเหตุใด เท่าพิษนั้นก่อกิ้งชั่วช้าถึงที่สุดมาได้ผสมพิษร้ายแรงสามารถปิดชีวิตคนในยาขจัดพิษชนิดหนึ่งพอกลืนกินลงไปอวัยวะภายในจะค่อยๆเน่าเปื่อยเราในยามไม่ทันระวังจึงกลืนกินเข้าไปตั้งเหิงเอี้ยขนลุกเกลียวกราววิธีการนี้สุดโหดเหี้ยมอำมหิตจริงๆข่มใจแล้วถามไป มันไฉนใช้พิษทำร้ายท่าน ทางนี้เพราะเราคิดใคร่ฆ่ามันแต่ไม่สมปรารถนา เพราะเหตุใดเล่า มันยึดครองร่างกายของเราสิบกว่าปีเราไม่อาจสะกดอดกั้นสืบไปอีกพี่ชายท่านเหตุใด ยอมให้มันกระทำเช่นนี้ ทั้งนี้เพราะมิทันกล่าวสืบต่อร่างอบอัดพันสันกระตุกอย่างรุนแรงเสียงหอบหายใจอันประหลาดพิกล ที่ได้ยินแต่ตอนแรกพันดังขึ้นอีกครั้งสภาพเบื้องหน้าไปที่หน้าแตกตื่นนักบัณฑิตเสื้อครามกล่าวเสียงกระเซานางใกล้ตายแล้วรีบถามไทยสาเหตุความในตังเฮงเอียร้องดังว่า ท่านปลุกปลอบใจให้เข้มแข็งด้วยนั่นเป็นเพราะเหตุใด จมูกปากของคุณอิมหยกช่างหม้อรังปรากฏหยาดน้ำสีดำค้ำออกมาส่งกลิ่นเหม็นคักขงสุดจะทนทานหอบหายใจยาวนานครั้นแล้วแน่นิ่งไม่เคลื่อนไหว ตั้งเฮงเอียบัณฑิตเสื้อครามพากันล่าถอยออกนอกถ้ำตั้งเฮงเอียขุนแขนจกยี่เท้ากล่าวว่า น่าเสียดายที่นางตายแล้วบัณฑิตเสื้อครามแค่นเสียงดังเฮอะกล่าวว่า หากมีลมหายใจยาวนานกว่านี้ชั่วขณะปมปริศนาก็จะคลี่คลายได้แล้ว ตอนนี้มีแต่สืบเสาะหานักพจจักรวาลให้พบผ่าน นางสามารถตกตายกับเป็นวาสนาข้าพเจ้าได้เห็นตอนนางวิปราชคุมข้างนับว่าอเนจอนาถสุดแสน น้องเราไม่ใช่รู้จักรังของนักพจจักรวาลหรือตั้งเหิงเอียกล่าวเสียงทุ้มหนัก อาจบางทีไม่อยู่ที่เดิมแล้วเห็นได้อย่างไรกันผู้ตายบอกว่านักพจจักรวาลอยู่ในเทือกเขานี้หากยังพำนักอยู่ที่เดิมพวกเราก็จะสงบแทนเคลื่อนไหวเฝ้าโพงรอกระต่ายเปียวกัน บัณฑิตเสื้อครามฉุกใจคิดกล่าวว่า หมายความว่าจะเฝ้ารอคอยอยู่ที่นี้ อืมเราสันนิษฐานว่านักพจจักรวาลจะต้องสืบเสาะหาร่องรอยกวนอิมหยก พวกเรายังคงเปลี่ยนสถานที่และประทานเสบียงกลางแล้วค่อยหารือกัน ตกลงทั้งสองสอบพบถ้ำศิลาในที่ห่างไปแห่งหนึ่งสามารถซุกซ่อนกายได้ หลังจากรับประทานเสบียงกลางเสร็จสิ้นแงนมองดูดวงดาวบนท้องฟ้าเวลาประมาณยามสองตั้งเหิงเอียบังเกิดปฏิภาณวูบกล่าวว่า ข้าพเจ้ามีความคิดประการหนึ่ง ความคิดใด ท่านเฝ้ารอคอยอยู่บนยอดเขานี้ข้าพเจ้าจะเข้าสู่เทือกเขาสืบเสาะค้นก็ได้แต่นักพจจักรวาลหากมาอย่างที่นี้พวกเราจะต่อกันอย่างไรตั้งเหิงเอี้ยกล่าวว่า ท่านนั่งรออย่างสงบอย่าได้สร้างความแตกตื่นแก่มัน นี่ใช่แล้วท่านเกรงเกรงพิษร้ายของมัน ข้าพเจ้าพอเรียนรู้วิชาค่ายคูประตูกล จะก่อตั้งค่ายกลอยู่รอบถ้ำนี้เยี่ยงนี้ท่านสามารถพบเห็นมันแต่มันไม่อาจแลเห็นท่าน อ้อน้องเราเป็นมังกรในมวลมนุษย์อย่างแท้จริงตั้งเหิงเอียบังเกิดความสะทกสะท้อนหดหู่ครั้งกระโนนตนเองเป็นเด็กเลี้ยงหมาในโรงเตี๊ยมโยกไรเสียงโกหงก็ระบุว่าตนเป็นมังกรในมวลมนุษย์ทอดไมตรีลงคบหาบัดนี้เสียงโกหงและบิดาของนางกลับถูกคุมขังในป้อมและลำธารความเป็นตายไม่ทราบชัด ขบคิดถึงตอนนี้อดทอดถอนใจไม่ได้บัณฑิตเสื้อครามงงงันวูบกล่าวว่า น้องเราไฉนทอดถอนใจตั้งเหิงเอียก้าวยังเฉยชา ไม่มีใดเพียงสะทกสะท้อนใจขึ้นวูบข้าพเจ้าจะก่อตั้งค่ายกลในบัดดล จบคำออกจากถ้ำศิลารวบรวมท่อนไม้ก้อนหินจากละแวกใกล้เคียงเริ่มต้นก่อตั้งค่ายกล การนี้บัณฑิตเสื้อครามไม่อาจช่วยเหลือได้มีแต่ชมดูอยู่ด้านข้างประมาณครึ่งชั่วยามงานชิ้นนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นเมื่อกลับเข้าถ้ำศิลาตั้งเหิงเอียได้อธิบายวิธีการเข้าออกต่อบัณฑิตเสื้อคราม อรุโนไทยเพิ่งลอยเด่นตั้งเหิงเอียก็ออกจากถ้ำศิลาอดวกไปยังถ้ำที่กวนอิมหยกทอดซากศพอยู่ไม่ได้สายตายามกวาดมองเข้าไปถึงกับตะลึงนานกับที่ ภายในถ้ำนอกจากน้ำเลือดน้ำหนองที่แปดเปื้อนผืนศิลาย่อมใหญ่ก็ปราจากสิ่งใดอีกซากศพกวนอิมหยกอันตรธานไปแล้วบัณฑิตเสื้อครามก็ได้ตามออกมาพอเห็นชัดตาต้องร้องโพ่งว่า ซากศพหายสาบสูญไปแล้ว นับว่าประหลาดแท้ นี่ต้องถูกคนขนย้ายไปหากเป็นสัตว์ป่าย่อมต้องทิ้งร่องรอยฉุดลากไว้ คงเป็นการกระทำของนภพจักรวาลเสียเก้าส่วนบัณฑิตเสื้อครามผงยสะกล่าวว่า เราเห็นพองด้วยมิทราบว่ามันพบเห็นร่องรอยของเราสองหรือไม่ คาดว่าไม่เราสันนิษฐานว่ามันลุดมาหลังจากที่พวกเราก่อตั้งค่ายกลเสร็จสิ้นทางนี้เพราะมีขบวนค่ายกลคุ้มครองเราท่านแล้วไม่เกรงเกรงหลับไหลอย่างวางใจจึงไม่ได้ยินซุ้มเสียงผิดปกติ ต่างเหิงเอี้ยพึมพำว่า เท่าพิษโยกย้ายซากศพไปมิทราบก่อกวนลวดลายใด เรายังมีความจำเป็นต้องเฝ้าอยู่ที่นี้หรือ มีมันอาจจะปรากฏกายขึ้นอีกมิหนำซ้ำที่ซึ่งข้าพเจ้าคิดไปค้นหา พืชพันธุ์ต้นหญ้าล้วนมีพิษหลายแรงท่านเคลื่อนไหวไม่สะดวกมิสู้ลังอยู่ที่นี้จะประเสริฐกว่า ตกลงท่านไปเถอะต่างเฮิงเอียทบทวนความทรงจำเก่าก่อนลงจากยอดเขาวิ่งตะบึงสู่เขาที่นักพจจักรวาลพักพำนักอยู่ทันทีเมื่อคราก่อนถูกเกี้ยวศูนย์ปลอมคุกคามใช้เป็นเหยื่อล่อหมายพิฆาตนักพจจักรวาลบัดนี้มีพลังการฝึกปือลึกล้ำทางรุดมาสืบสวนหาความจริงสภาพการผิดแผกกันใหญ่หลวงนัก ในยามเที่ยงก็สืบเสาะจนพบหุบเขานั้นต่างเหิงเอี้ยขบคิดชั่วขณะจากนั้นดิดกายเข้าสู่หุบเขาไปเทวทัศน์เบื้องหน้ายังมีเขาหลังเดิมอยู่บุปผาที่มีทราบน้ำแฝงพิษพิสดารเหล่านั้นได้ประชันความงดงามตะการและลานแพรวพายตา ตั้งเหิงเอี้ยถือดีที่ร่างกายมีประสิทธิภาพป้องกันพิษจึงเหยียบย่างสู่ทางดอกไม้จดจำได้ว่าครั้งก่อนแรกพบกวนอิมหยกช่างหม้อหลังในละแวกนี้ถึงกับตะลึงรานในรูโฉมนมพันของนางบัดนี้นางเสียชีวิตไปแล้วทั้งตายอย่างสยดสยองขวัญวงนักเลงนับว่าเปี่ยมพยันตรายจริงๆชั่วพริบตามาถึงหน้าตึกศิลาและเห็นประตูหน้าต่างปิดสนิทมีอยากใยใยแมงมุมขึ้นถึงกับผิดหวังอย่างรุนแรงนักพจจักรวาลไม่ได้อยู่ที่นี้นานแล้วจริงๆเมื่อเป็นเช่นนี้คิดสืบเสาะหามันก็ลำบากยากเย็นและมีแต่บังเอิญพบผ่านเท่านั้นทันใดนั้นต่างเหิงเอี้ยเหลือบแลเห็นพื้นดินเบื้องหน้ามีรอยเท้าอันเด่นชัดหลายรอย อ้อมใช้คาตึกไปถึงกับสถานใจวูบรอยเท้าเหล่านี้ยังไม่อยู่แสดงว่ามีคนผ่านมา ดังนั้นตั้งเหิงเอี้ยติดตามรอยเท้านั้นไปอ้อมมาถึงหลังตึกเบื้องหน้าสายตาปรากฏตึกศิลาเล็กๆอีกหลังหนึ่งอยู่ท่ามกลางพงเถาวัลย์ตึกทั้งสองหลังอยู่ห่างประมาณห้าวากึ่งกลางเป็นผืนหญ้ามีทางโรยกรวดสายหนึ่งตัดผ่านไป อาศัยทางโรยกวดมาถึงหน้าตึกเล็กนั้นและเห็นประตูตึกปิดแง้มไว้รอบบริเวณเงียบสงัดไร้ซุ้มเสียงตั้งเหิงเอี้ยรั้งฝ่ามือขึ้นผลักไปแต่ไกลประตูตึกพันเปิดอ้าออกและเห็นมุมห้องตั้งเตียงไม้เตียงหนึ่งบนเตียงนอนเหยียดยาวด้วยคนผู้หนึ่งกลับเป็นอิสตรีตั้งเหิงเอี้ยใจหายวูบคมสติกล่าวเสียงเย็นชา ภายในห้องเป็นใครสตรีนางนั้นขายหลับสนิทไม่มีปฏิกิริยาใดตั้งเหิงเอี้ยรู้สึกว่าผิดท่าแล้วถลันวูบเข้าไปดุจสายฟ้าเพ่งตามองไป พานสิวกายออกมาอย่างหนาวเหน็บผู้นอนเหยียดยาวอยู่บนเตียงถึงกับเป็นกวนอิมหยกช่างหม้อดังและเห็นนางงดงามสคานผุดผาตาเช่นยังมีชีวิตท่วงท่าสุขสงบ คล้ายนางในนิทาลมคนตายย่อมไม่อาจฟื้นคืนชีพแสดงแน่ชัดนักพจจักรวาลโยกย้ายซากศพมายังที่นี้แล้วใช้วิธีการอย่างไรอย่างหนึ่งต่อซากศพเท่าพิษทำเช่นนี้ย่อมมีเจตนาลึกล้ำมีแน่นักว่าตอนนี้มันได้ซุ่มซ่อนสังเกตการอยู่ในมุมมืดพอได้คิดบังเกิดความแตกตื่นขึ้นทันทีสายตากวาดกราดไปรอบข้างตึกศิลานี้ปลูกโดดเดี่ยว นอกจากตั้งโต๊ะเก้าอี้ไม่กี่ตัวก็ปราศจากการตกแต่งอื่นอีกนับว่าเห็นหัดชัดตาทุกแง่มุมนักพจจักรวาลคงจากไปแล้วแต่จะคุกคามให้มันปรากฏกายได้อย่างไรตึกศิลานี้มีอยู่ครึ่งหนึ่งที่ถูกเถาวัลย์ปกคลุมจึงมืดครึ้มวังเวงอยู่บ้างตั้งเหิงเอียเพ่งพิจารณาซากศพกวนอิหยกอีกรา เห็นไม่คล้ายคนตายจริงๆเพียงปราจากลมหายใจเท่านั้น เมื่อคืนยามพบเห็นนางในถ้ำศิลา รูปโฉมกวนอิมหยกสูบซีดอิดโรยแต่ตอนนี้หลังจากเสียชีวิตไปหนึ่งวันวงหน้ากับพุทธาสขานขึ้นนับเป็นเรื่องประหลาดพิกลสุดแสนใช่แล้วนี่ย่อมเป็นนักพจจักรวาลใช้ตัวยาใดจนเกิดปาฏิหาริย์เช่นนี้ตั้งเหิงเอี้ยงงงันอยู่คู่ใหญ่รู้สึกว่าการอยู่ร่วมรวมกับคนตายมิใช่บรรยากาศอันดีงามดังนั้นคิดล่าถอยออกจากตึกศิลาทันใดแววเสียงดังเปรื่องใหญ่ซี่กรงเหล็กแถวหนึ่งล่วงลงจากเบื้องบนพุ่งตรงลงมาปิดสกัดประตูตึกตั้งเหิงเอี้ยแตกตื่นจนขวัญหนีดีฟอโถมกายมาถึงข้างประตูและเห็นซี่โกงเหล็กทุกซี่หยับเท่าแขนเด็ก ตรงกลางมีเหล็กพาดขวางต่อให้มีพลังการฝึกปรือสูงเยี่ยมปานใดก็อยากจะทลายกรงเหล็กออกไปในยามนั้นเงาร่างสายหนึ่งปรากฏขึ้นที่นอกประตูดุจวิญญาณพูดพายตั้งเหิงเอี้ยมองปราดเดียวก็จดจำออกฝ่ายตรงข้ามคือนักพจจักรวาลที่ตนไล่ล่าเสืบเสาะอยู่คิดไม่ถึงว่ายามกระทันหันชราเลินเล่อกับพลาดพลั้งเสียทีมันประกายตาที่ชั่วร้ายดุจอสรพิษของนักพจจักรวาลสาดพุ่งมายังใบหน้าตั้งเหิงเอี้ยกล่าวเสียงเย็นยะเยียบ เด็กร้ายกาจกับกล้าบุกรุกดินแดนของเราน่ากลัวรำคาญในการมีชีวิตสืบไปแล้ว ตั้งเหิงเอี้ยขบกรามกรอดเค้นเสียงว่า เท่าพิษร้ายเซียวเอี้ยเจ้านายน้อยกำลังกังวลว่าหาท่านไม่พบท่านกลับปรากฏกายขึ้นเองดวงตานักพจจักรวาลทอประกายวูบวาบขมวดคิ้วกล่าวว่า เด็กน้อยพวกเราขายเคยพบกันมาก่อน อาจจะใช่ เจ้าเรียกว่าอะไร เพชฌฆาตเสื้อเขียว รุดมาด้วยจุดประสงค์ใดตั้งเฮงเอี้ยกล่าวเสียงเย็นชา เยี่ยมเยือนโดยเฉพาะ ลองบอกเรื่องราวมา ลอยข้าพเจ้าออกไปแล้วค่อยว่ากล่าวกัน เจ้ายังคิดออกมาอีกฮ่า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  เท่าพิษร้ายท่านเข้าใจว่าตึกศิลานี้กักขังข้าพเจ้าไว้ได้หรือ ย่อมแน่นอนตั้งเฮงเอี้ยหลังฝ่ามือทั้งสองขึ้นผนึกกำลังภายในจนเปี่ยมล้นคิดสะบัดฟาดใส่ผนังด้านหนึ่งนักพจจักรวาลแคนหัวเราะดังเหอะหะกล่าวว่าเด็กน้อยตึกศิลานี้ได้จัดสร้างอย่างพิเศษเจ้ากระแทกใส่ผนังด้านใดด้านหนึ่งหลังคาตึกจะถล่มทลายลงถมทับต่อให้เป็นมนุษย์เหล็กไหลยังต้องแหลกเหลวเจ้าหากคิดไข้ไปจุติใหม่ก็ทดลองดู